ก็ขอให้เองแบบ ประสบความสำเร็จดีกว่าในสิ่งที่แบบว่าพยายามไขว่คว้ามันอะ ผมก็ โอเค แต่ไม่เป็นไร
ผมไม่ไม่เคยเล่นกับบังเลยแต่แต่ผมประทับใจกับบังที่แบบว่าคือผมถามอะไรบังผมได้คำตอบไงแต่แต่ผมชอบบังที่บังคนมีทัศนคติไงบังแบบบังคิดไกลกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยแต่แต่เท่าที่คุยกันผมว่าบังก็บังก็วางตัวโอเคอะเท่าที่เท่าที่อยู่กันบังก็ไม่เคยเอาเปรียบ
อืม เองเห็นผมครั้งแรกเนี่ยในความคิดเองคิดยังไง
เชิงแรกตอนยังไม่คุยนะบัง
อ่าใช่
ผมว่าบังไม่ไม่มีอะไรนะบังเหมือนคนทั่วไปอะแต่เพราะไม่เคยคุยกันด้วยแหละบัง
อ่า
ไม่คิดว่าจะได้คุยนะแต่พอมาคุยกับบังก็โอเคเพราะว่า ผมก็เป็นคนมีทัศนคติอะแล้วแต่ผมชอบบังที่บังคนมีทัศนคติไงบังแบบบังคิดไกลกว่าคนอื่นอืมเหมือนแบบว่าเพราะเพราะเราอยากชีวิตก้าวหน้าด้วย
อืม
อืมแล้วมาเจอบังเลยผมผมชอบบังที่ว่าบังคนมีความคิดอะไรเงี้ยบังความผู้นำคืออย่างที่บอกคือแบบว่าผมชอบบังที่ทัศนคติแต่พอคุยกับบังก็ ร่วมงานกับบังมั้งตอนนั้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละอืมคือว่า แล้วก็มาเห็นบังอยู่คนเดียวเห็นบังไม่ค่อยคุยกับใคร อืมผมก็เลย ผมว่าพอมาคุยกับบังผมว่าโอเคมันต่างกับคนอื่นนะคนอื่นเราเราก็ได้รสชาติเพื่อนร่วมงานอีกแบบหนึ่งสนุกเฮฮาอะไรเงี้ย อืม แต่เพราะมันไม่ไม่มีใครคิดเหมือนบังเลย แต่เราก็คิดนะแต่เราไม่ไม่เคยคุยเรื่องนี้กับใครไงคุยกับตัวเองใช่ไหมเพราะว่าเราจะหาคนที่คุยเรื่องนี้ด้วยยาก
อืม
อืมส่วนมากเขาก็ยังไม่คิดกับเราบางคนแล้วแต่คนมุมมองคน
อืม
ใช่ เนี่ยบัง
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
แล้วข้อเสียล่ะ ที่แบบเองเห็นในตัวผม
ข้อเสีย ไม่ผมยังไม่เห็นข้อเสียตอนนี้ไม่เข้าข้างนะบังผมยังไม่เห็นข้อเสียในตัวบังนะอาจเป็นเพราะว่าผมยังสนิทกับบังไม่มากพออะไรประมาณนี้ไม่อยู่ด้วยกันมากพอแต่แต่เท่าที่คุยกันผมว่าบังก็บังก็วางตัวโอเคอะเท่าที่เท่าที่อยู่ด้วยกันบังก็ไม่เคยเอาเปรียบ
อ่า อืม
โหผมมีแต่ได้กับบังด้วยมั้ง นะเรื่องงานเรื่องเรื่องทุกอย่างมิตรภาพอะไรเงี้ยบังก็ ไม่เคยเอาเปรียบเลย อย่างเรื่องงานผมไม่เข้าใจผมก็ถามบัง บังก็มาช่วยถ้าลองเป็นคนอื่นดิคนเขาเหนื่อยเขาก็ไม่อยากมาช่วยหรอก
อืม
เป็นเป็นผมผมก็เคยคิดนะแบบว่าเราเสร็จงานให้เราไปช่วยก็เคยมีความคิดแบบว่าเราก็ไม่อยากไปแต่แต่บังคือแบบบังมาช่วยไงผมได้เสร็จงานด้วยผมได้ความรู้ด้วย
อืม
อืมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมชอบบังที่บังคนมีทัศนคติ อืมเนี่ยบังโอโอเคผม ไม่มีนะบังข้อเสีย
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ข้อเสียไม่มีแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือความประทับใจที่เราที่ทำงานด้วยกันอ่ะความประทับใจที่แบบใช้แบบคือชอบตรงเนี้ยอะไรเงี้ยมีไหมความประทับใจ
หมายถึงในตัวบังนะ
อ่าใช่
ก็ก็ดีบังก็คือแบบ คือเขาเรียกว่าไง ผมไม่ไม่เคยเล่นกับบังเลยแต่แต่ผมประทับใจกับบังที่แบบว่าคือผมถามอะไรบังผมได้คำตอบไงแต่ต่างกับที่แบบว่าตอนผมทำงานผมยังไม่มีความรู้อ่ะบังก็รู้ใช่ปะล่ะ
อืม อืม
อืมผมถามใครบางทีเขาแบบเขาเหนื่อยเขาไม่อยากตอบแต่พอผมคุยกับบังบังก็จะแบบนั่งคุยกับผมเลยอย่างมิเตอร์อย่างเงี้ย โหถ้าให้ผมไปนั่งเรียนอะเป็นชั่วโมงผมไม่เข้าใจแต่บังสอนผมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมใช้เป็นเลยผมก็รู้วิธีการใช้ทุกอย่างมันก็มาประยุกต์ใช้ในตัวผมได้ไง
อืม
อย่างผมออกมาเนี่ยผมออกจากแอร์มาทำเนี่ยผมไปทำแอร์ผมก็กลับไปทำได้ ได้หลายอย่าง <coughs> อืมโอเคก็ที่อย่างที่ผมบอกว่าบางบางไม่เคยเอาเปรียบอะไรเงี้ยอย่างงานผมมีปัญหาอย่างเงี้ยผมรบกวนบางทั้งบางที่บางงานบางก็เยอะบางก็ยังยังปลีกตัวออกมา เขาก็เข้าใจผมทุกอย่างเลย นี่แหละบาง
ประมาณนั้น
ใช่บาง
แล้วก็ท้ายก็คำอวยพรมีไหมที่ขออวยพร
อ๋อ Happy Birthday บังขอขอบังมีความสุขมากๆบังคิดอะไรขอให้สมความปรารถนาครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยไปบัง
ครับ
ขอให้บังมีชีวิตที่ดีขึ้นผมว่าบังน่าไปได้ไกลบังมีโอกาสคนเยอะ ครับขอบังความสุขมากๆครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมก็ ขอให้ใช้ ใช้ชีวิตด้วยแบบ สติ
อืม
บางเรื่องที่เข้ามาเนี่ยมันก็แค่เข้ามาทดสอบแหละช่วงนั้น แต่ลองสังเกตดูว่าเรื่องอะทุกเรื่องอะมันไม่ได้อยู่กับเรานาน
ได้บัง
เอ่อเรื่องไหนเข้ามาแล้วก็พยายามคิดให้มันเยอะๆความจริงเราไม่ต้องถามใครหรอกถามตัวเองอะ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกไม่ถูกเนี่ย
ครับ
ใจเรารู้นะ
เรารู้ตัวเองอยู่แล้วบัง
เออคือลองถามตัวเองลึกๆอะตัวเองจะรู้ว่าถ้าสิ่งที่มันถูกอะใจหัวใจมันจะ เต้นแบบจังหวะปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำเรื่องที่มันผิดอะหัวใจมันจะเต้นแรง
ใช่มันเหมือนใจไม่ดีนะบังอืมรู้สึกอยู่บังเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ก็ขอให้เองแบบ ประสบความสำเร็จดีกว่าในสิ่งที่แบบว่าพยายามไขว่คว้ามันอะ ผมก็ โอเค แต่ไม่เป็นไรผมก็อย่างนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ ก็ทักมาถามได้มีอะไรก็
ใช่
โอเคขอเองโชคดีแล้ววันนี้
ครับบัง
ได้หนังสืออะไรไปมาไม่ต้อง วันนี้ได้หนังสืออะไรไป
เรื่องอะไรอะ พ่อรวยสอนลูก เกษียณเร็ว
อืม
คือเหมือนเกี่ยวเรื่องความคิดความมั่นคงอะไรประมาณนี้บังที่คิด
อืม ก็นั่นแหละ ก็ลองไปอ่านดูถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทักไปถามอีกทีหนึ่ง
ได้ ได้บัง
ก็ขอให้เองมีความสุขกับชีวิตนะ
ครับบัง
ใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบ
แต่ถึงผมไม่ได้ทำงานแล้ว บังอยากเจอผมบังต้องการเจอผมหรือบังมีอะไร ผมกลับมาหาบังได้เสมอบัง คิดคิดแค่นี้บังผมถึงผมไม่คุยกับบังทุกวันแต่ว่าบังทักมาถ้าบังมีธุระอะไรผมไปหาบังได้ มีอะไรบังก็ทักมาคุยกับผมได้ไม่ลืมบังเหมือนเดิม
ครับผม
ครับผม
โอเค
โอเคครับผม
ขออีกที
ครับผมบัง
โอเค
ครับผม